สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ ต้นขิงค่ะ ต้นขิงที่เก็บหัวพันธุ์ไว้นะพี่น้อง หรือว่าแง่ง เก็บคากระถางไว้เลยพี่น้อง ตอนแรกก็2กระถาง อันนี้แยกเป็น4กระถางเลยพี่น้อง ขยายพันธุ์ออก แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านไปอีก ปลูกนำซอยกันพี่น้อง วันนี้ นี่ พามาชมต้นขิงพี่น้อง ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ แกบเผา แล้วก็ผงถ่านพี่น้อง เขียวงาม ปลอดสารพี่น้อง เดี๋ยวสิขยายพันธุ์ต่ออีกพี่น้อง ขยายลงถุงดำพี่น้อง ขยายพันธุ์ใส่ถุงไว้ มันอยากอัน แน่นโพดพี่น้องมันถี่โพดนะ ภาษาบ้านๆกะ ถ้าเขาแยกออกไปมันก็ได้หลายออกไปเต็กเนาะพี่น้อง ขยายพันธุ์เรื่อยๆ ให้มันได้หลายกระถางไง อัดแน่นมันก็ ต้นมันก็น้อย ลำต้นมันจะเล็กมันไม่โต ลำต้นขิง ดึงง่ายพี่น้องดินอ่อน ดึงง่ายมากๆค่ะ ดึงขึ้นง่ายนะ หรือว่าถอนขึ้นนั่นแหละ เหมือนกัน เลือกเอาต้นน้อยมันพี่น้อง ตัดรากออกรากเขายาวแล้ว หัวเก้าก็ฝ่อเหี่ยวไปพี่น้อง เวลาเขางอกต้นใหญ่แล้วเนาะ หัวฝ่อ หัวอ่อนเกิดขึ้นใหม่ มาปลูกกันพี่น้อง มาช่วยกันปลูกขิงค่ะ ใส่ถุงดำไว้พี่น้อง ตั้งเทื่อเขาแวะมาซื้อต้นไม้เนาะ บอนสีแบบนี้ เขาเห็นกะ มีคนซื้อก็ขายพี่น้องไง ขยายไว้ ลงถุงดำ ปลูกมือเดียวพี่น้อง ขิงนี่ก็เริ่มงอกตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้ว เอาต้นน้อยปลูกพี่น้องเอ้ย บ่ดนก็ฟื้นโตเนาะ เดี๋ยวเขาก็แตกอันหน่อขึ้นมาอีก ดินผสมกับแกลบเผา แล้วก็ดินเอามาจากสวนพี่น้อง ได้ทั้งหมดก็ห้าต้น เออ บ่แม่น ได้ทั้งหมดห้าถุงค่ะ
Okay.
มีส้มโอพร้อมพี่น้องซื้อมามื้อนี้ ทับทิมสยาม สี่ต้น ต้นละ 60 บาท นี่ เสียบยอดพี่น้องอะ แต่แผลสวยแล้วนะ ติดสนิทแล้ว แผลสวยแล้วค่ะ ติดกันสนิทนะพี่น้อง แผล ต้นแข็งแรงค่ะ ส้มโอทับทิมสยามมันเนี่ย ซื้อมามื้อนี้พี่น้อง อันนี้ต้นเงาะ เงาะโรงเรียน หกต้นพี่น้อง อันนี้ก็ 60 บาทเหมือนกัน ต้นละ 60 บาท นี่ก็ซื้อมามื้อนี้มันคือกันพี่น้อง ไว้ปลูกที่สวน ปลูกไปเรื่อยๆ พี่น้อง เล็กๆ น้อยๆ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ค่ะ